เดี๋ยวไปต่อที่อื่นนะคะ อันนี้ลองท้อง อันนี้แค่ชิมไว้ก่อน เรามีต่อที่อื่นอีกเยอะเลย ไปค่ะ
คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ลุยแหลก ชาแนล วันนี้เราจะพามาชิมกันลองมาทานกันนะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุด ในจักรวาลแล้วกันเนาะลองดูว่ามันจะอร่อยจริงไหมมีหลายเมนูมีหลายอาหารหลายๆอย่างให้เราลองกันมีร้านค้าอีกมากมายเลยเดี๋ยวเราพาไปชิมกันนะ ไปกับโจอี้นะคะ ลุง อร่อยจริงปะเนี่ย ร้อนมากร้อนไหม ร้อนจริงๆแต่ข้างในมีห้องแอร์นะคะเดี๋ยวพาไปกัน อ๋อ ใส่แมสค่ะตอนนี้เราเข้ามาถึงร้านแล้วนะคะเป็นการเลือกเมนูนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้ นะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากนะคะวันนี้วันหยุดคนก็เยอะ วันธรรมดาเขาบอกคนก็เยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนเมนูเนี่ยจะมีหลายๆสีอย่างนี้ พี่เขาบอกว่าสั่งตามรายการของแต่ละร้านมันจะไม่เหมือนกัน อย่างสีขาวนี่จะเป็นของหวาน อาหารทานเล่น อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมจะแยกกันแบบนี้นะคะแต่วันนี้เราจะมารีวิวของ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน ลองมาดูซิว่ามันจะเด็ดเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่า อาหารที่เราสั่งได้มาแล้วตามนี้เลยนะคะส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวสักครู่เราจะมา อันนี้เป็น ข้าวผัดพริกแกงใต้ ปลาหมึก ส่วนอันนี้เป็นกะเพรา อะไรอะ เป็ดเหรอ เหรอ อ๋อไม่ได้ยินอ่ะขออีกทีดิ ไม่ได้ยิน อันนี้เป็นผัดไทยผัดไทยทองนารา มันต่างกันยังไงไม่รู้ต้องถามน้อง รู้ไหมมันต่างกันยังไง นี่ดิ ผัดไทยทองนารานี่มันต่างยังไงคะ
ผัดไทยของเรานี่เป็นผัดไทยธรรมดานะคะ ค่ะผัดไทยกุ้งสดก็
ผัดไทยทั่วไปใช่ไหม แต่เขาใช้ชื่อดีไงชื่อทองนารา เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อันนี้เอาผัดไทยก่อนเนาะ อร่อยมากอร่อยมาก เวอร์ไปหน่อยนึง เอากินนี้สิ <laughs> กินด้วยกัน กินด้วยกัน เวอร์ไปนิดนึง เขาให้มาเยอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆต้องลองอีกอย่างนึง อันนี้อะ ปกติเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง ขอชิมน้ำแกงก่อนละกัน แกงใต้ ลอยจังหู้เลย แซ่บ เยอะไม่ไหวเผ็ด มันเผ็ด ซอยแน่ กินข้าวเขาพูดว่าไง กินข้าวอะไรนะ กินเองไม่ได้ เขาไม่กล้ากิน เกรงใจ อ่ะ มาเดี๋ยวพี่ป้อน เป็นไงคะ ไม่เลย <laughs> ไม่กล้า อร่อยไหม มันเป็นยังไงมั่ง เผ็ดไหม เห็นหน้างี้ทำข้าวอร่อยนะ อ่ะ ของคุณเลย ต่อไป อีกอันหนึ่ง ดูหน้าตาก่อนนะ มีหนังเป็ดมาด้วย คือทั้งหมดเนี่ย เป็น คนเขาสั่งเลยนะ เขาชอบมา เชิญค่ะ โอ้โห อะไรจะสบายขนาดนี้ มาแล้วนะคะ อันนี้คือ signature ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน
ลุงจูนอ่ะ
ที่ ลุงจุนค่ะลุงจุน รังสิตคลอง5อันนี้สั่งเป็นวุ้นเส้นหมูสดนะ อร่อยนะ อร่อยพี่ อันนี้อร่อยจริง ไม่มุกแหละ <laughs> อ่ะเมื่อกี้ว่าในมุกอันนี้อร่อยจริง พี่รัก จะหน่อยไหมคะ ไหมคะ เดี๋ยวเขินสิเอามาป้อน อ่ะช้อนมาช้อนมาเขาบอกให้กินช้อนเดียวกัน อร่อยไหมคะ เย็นนะคะ ดูแลดีค่ะดูแลดี take care อย่างดี เดี๋ยวไปต่อที่อื่นนะคะ อันนี้ลองท้อง อันนี้แค่ชิมไว้ก่อน เรามีต่อที่อื่นอีกเยอะเลย ไปค่ะ
A few moments later.
สวัสดีค่ะ พอดีผ่านมาเนาะ เห็นลุงแก เห็นมาแต่ไกล ร้อนไหม
แล้วก็ทนอยู่
ร้อนก็ทนอยู่เนาะ ออกตั้งแต่กี่โมง
เรา ก็ลองขายเอา กินเปอร์เซ็นต์เลย
กินเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ ออกตั้งแต่กี่โมงอะ
6 โมง
6 โมงเลยเหรอ มาแถวเนี้ยนะ ขายวันละกี่กิโลอะ
มาที่15 โลก็มี
15 โล เข็นไปเรื่อยๆนี่นะคะ ไปคนเดียวเนี่ยนะ
ไปคนเดียว
โอ้ อุดหนุนแกหน่อยนะวันนี้ หนูนับก่อนเมื่อกี้ <laughs> ขายไปเท่าไหร่นะคะ ไม่ต้องบอกก็ได้
ได้
หนูรู้แล้วกันเนาะ อุดหนุน อย่าลืมนะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยอุดหนุนแกหน่อยเนาะ เข็นวันหนึ่ง15 กิโลนะคะตั้งแต่เช้าเลยเข็นเช้ายันเย็นเลยเป็นเปอร์เซ็นต์ของ ชมรมคนพิการเนาะแกกินเข็นกินเปอร์เซ็นต์ค่ะของชมรมคนพิการช่วยอุดหนุนแกหน่อยนะคะ แกใจดีมากเลยคุยน่ารักนะคะ วันนี้อุดหนุนไปแล้ว2 ใบ พี่หนูช่วยขายหนูช่วยขาย3เลยนะคะพี่
3 2 2
3 2 3
2 3
อันนี้เป็นพี่เขาใจดีเหมือนกันเขาขับรถผ่านมาแล้วก็เห็นเขาเลยมาช่วยอุดหนุน
2 3
เห็นลุงแกเข็นมาแต่ไกลเลยอ่ะ
มันหมดแล้ว
รวยๆเฮงๆนะคะพี่เอาไปสักอีกใบนึงพี่ ช่วยอุดหนุนลุงแกเยอะๆหน่อยจะได้กลับบ้านเร็วๆ
ครับอะไรแห้ง
โชคดีนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราไปลุยต่อที่ไหนสามารถติดต่อเราได้และ